งามอยู่บ่ลูก
งามจ้า
เออ
สวยๆจากบาทเด้อจ้า
ยังเกาะข้างหลังมาจะได้เกาะ โอ้ย
โอ้ยมาเบิ่งเจ้าของนะ หนาคือลิงนี่ โอ้ยว่าเจ้าของ
เอารายงานตัวกับพี่น้องนี่นะ
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะ
อีหลาก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณมาลัยจากแม่หลอดทองแล้วก็แม่แพรพี่เพลงด้วยนะค
สวัสดีจ้า
ค่ะ
ะ สวัสดีพี่น้องทางไหลสดสุขุสุคนเด้อค่ะ
จ้า
สวัสดีจ้า น้องมิลินจ้า น้องไม่ปีหาจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว อีหยังน้องไม่ปีหา บอกลุงมึงดู อีหยังน้องไม่ปีหา อยู่มาสมัครไม่บ่ครับ
แม่นจ้า
โอ้เจ้าของอยู่นี่ตั้งแต่เกิดพุ่นแหม เอาคือว่าน้องไม่ปีหาผู้ใดเป็นผู้ใดผู้ใดผู้บอกให้เบ้า เอาบอกใช่ไหมไผเป็นคนบอกให้เบ้า
แม่จ้า
อ้าว อีไม่จะบริการบ้านเนาะสู <laughs> นางไม่ปีหาจ้า ตอนนี้น้องอาอายนี่เป็นสาวกัวสุมตะเกิดกระจริงแต่ว่าตอนนี้เป็นสาวบานอนแค้นเหรอเด้
แมนค่ะ
เป็นสาวกูแก้วแล้วนะครับผมเป็นสาวไป
บอจ้ะ อันถึงว่า อีหลาอาจสิแต่ว่ามันเตี่ยวตอนมันบ่เป็นแต่เป็นสาวน้ำเขาดอก
<laughs> มันบ่มันบ่เป็นแต่เป็นสาวมันเป็นแต่เป็นหยัง
เป็นแต่เป็นลิง
โอ้ย โกสุมของดีเมื่อโกสุมอีหยังเกาะ
ลิงกะ
ลิง
แมน
ลิงเห็ดหนาจะไหนลิงหนึ่งสองสาม บ้านมาคือก็ลิงครับแต่บ้านลูกใครแม่
โอ้ย พ่อ
ครับ
หนูบ่ได้คือลิงเด้
เป็นหยัง
ลิงมันคือหนู
อ้าว หนึ่งก็คือกันนั่นละเป็นมู่กัน
จ้ะ
ละ
จ้ะ
อีหลาคือลิงอีหลีติละ
แมนจ้ะ
อีหลาคือลิงมานำกันบ่ได้มาผู้เดียวดิ ญาด่วนก็มาญาด่วนคือหยัง
ยาด่วน แง่ตื่นเสียม
โอ๊ยแกงหอนยาหมด <laughs> เอาฝากไปลูกเป็นเต่าพี่น้องน้ำแน่ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับที่เขามาให้กำลังใจมือนี้นะครับผมพี่น้องเอามวนมวนซึนๆกันไปกันแล้วกันครับเอาช่วงนี้เป็นช่วงผลงานเพลงคู่นะครับน้องมิลินมือนี้มิสเตอร์ไผ่เด
ค่ะ
มิสเตอร์ไผ่เดพี่น้องปกติเราขึ้นเวทีมาถือถุงเงินให้เอื่อยซื้อมือนี้มันขึ้นเวทีมายิ้มตัวยิ้มยี่หลายิ้ม
ยิ้มจะยิงแขว
เออ เออ
หนึ่งสองสามปวดขี้
เออ
ถ้าอยากถ้าอยากยิ้มสวยต้องพูดตามหนูนะคะพ่อ
เออ ว่าไงลูก
ปวดขี้
มันบ่มีคำที่ดีก็นันตี
แล้วก็เป๊ปซี่
เออแป๊บซี่ก็ยิ้มได้ขึ้นกันตัวแต่ว่าอย่ามาหูขี้ เอาอาจารย์ครับผลงานเพลงครูเอาฟังผลงานเพลงซาซาน้ำแดงกันแล้วกันช่วงนี้ครับ